คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี และผู้ที่มีภาระทางการเงิน
สวัสดีนะคะ สวัสดีคนดูทุกท่านเลยนะ วายเชื่อมเค้กวายเชื่อมเค้ก เหมือนต้องหาไหลนอกเอาแก แต่คือไหลนอกต้องแบบว่าต้องไหลนอกที่ว่าแบบ ล่อซื้อไปแล้วด้วยนะ เพราะถ้าไม่ล่อซื้อมันไม่มา ยังไม่ได้กินข้าวเลยกินอะไรดีวะ2152ปาร์ต แต่ scatter นี่ไม่มาจริง scatter นี่ไม่มาจริง วันนี้วันศุกร์คนดูไปหันซ่ากันหรือเปล่าวะเนี่ย ศุกร์หันซ่า เฮ้ยมันเป็นแบบนั้นจริงๆนะเนี่ย ก็คือแบบว่าซื้อสองไม้ไม่จ่ายใช่ป่ะ แล้วก็มาได้ไหลนอกเอาแล้วเนี่ยก็ซื้อเรนนี่ซื้อไม้สามละ มันก็จะบอกว่าไง มันก็หิวบวกปวดท้องอะพี่ มันปวดท้องมันเรนนี่เป็นอะไรวะ เป็นปจด มันก็เลยแบบว่าเหมือนมันแยกตัวเองไม่ออกว่าแบบว่าสรุปแล้วปวดท้องอะไรวะเนี่ยงงไปหมดแล้วเนี่ยตอนนี้ วายเชื่อม จ่ายให้เหอะจริงๆ จ่ายมันจบๆไปซื้อไปสามไม้แล้วนะเนี่ย สองไม้นี่คือขาดทุนนะ โอ้โห สีเขียว เพื่อ ทำเพื่ออะไร โอ้โห ได้ free spin มาตั้งหนึ่งเพื่ออะไรก่อน ได้มาอีกหนึ่ง แต่แกไหลทิ้งแกทำเพื่ออะไรวะเนี่ย ฉันละงง โหยตายตาย เล่นจ่ายจ่ายให้หนักกันขนาดนี้โอ้โหย ดีใจเหลือเกิน ดีใจจนพูดไม่ออก ตายซื้อไม่จ่ายเลย เหมือนต้องล่อซื้อแล้วก็ไปเอาไหลนอกเอาอะแล้วก็ออกอย่างนั้นอะ อือหือ เออไป เออไป <coughs> เฮ้ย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  โอ้ my god ไหลนอกเบ็ดลอยแก โอ้ my god ชีสเค้กลง ตกใจอ่ะ ชอบความรันของตัวเองว่ะ bet ร้อยไหลนอกมาเกือบ50,000วันนี้มาดี คือเอาจริงนะพี่ฟิวสำหรับหนูเลยนะแม่งมาไม่ดีเลย แต่เหมือนเลนี่อะดูเชิงมันมาหลายรอบแล้ว เล่นมันมาตั้งแต่เปิดไลฟ์แล้วไอเกมเนี้ย แล้วก็เลยรู้สึกว่า มันต้องล่อซื้อก่อนอะแล้วก็มาปั่นนอกเอาแต่ไม่คิดว่ารอบนี้มันจะจ่ายนอกขนาดนี้ทุกที่ตอนแรกมันจ่ายไม่กี่พันเอง2,000 3,000อะไรเงี้ยอันนี้จ่ายเกือบ50,000โอ้ my god ชีสเค้กลงอ่ะพี่